มีข่าวดีมาบอกว่า ผมซื้อ Minecraft มาใช่ไหม ผมระเบิดตัวเด็ก ระเบิดบ้าน เอาก่อนนะ ระเบิดบ้านคนอื่น แล้วก็ปล้นตังคนอื่น แล้วก็ผมก็กลับบ้านมาเล่น กลับบ้านมาเล่น เข้าเร็วๆ ดี ให้ทายสิ ผมเล่นอะไรอยู่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เล่นเกมอะไร ทายสิ เล่นเกมอะไร ผมกลับบ้านมาเล่นเกม Minecraft นั่นเอง ติดอะไร อ๋อ กูลืมไป กูใกล้ตายแล้ว ไอ้เวร กูลืมไปเลยว่ากูเลือกผิดได้ ไอ้เหี้ย กูสร้างเล่นทั้งหมดแล้ว กูลืมไปว่าตอนนี้กูกำลังหามือ ผมเจอเหล็ก ตอนนี้ผมต้องการ pickaxe เหล็กอยู่นะ เร็ว ดูไอ้เวร ไปแล้ว ผมกลับบ้านมาเล่น Minecraft เมื่อกี้